Yo Party Chapter three
สำหรับกติกาของงานนี้นะครับหนึ่งรอบจะมีการแข่งขัน สอง ยก ยกละ หนึ่ง นาทีนะครับ เปิด beat มาครับ rap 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 โจมตีใส่กันนะครับ เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดทรมานที่สุดให้คนดูรู้สึก โอ้โห สุดยอดสะใจชิบหายเลยว่ะใครเป็นผู้ชนะ เราใช้เสียงคนดูในการตัดสิน งานนี้นะครับแข่งกันเพียงคืนเดียวเท่านั้น สาม รอบ First Blood Second Blood และ Final Blood ทีนี้เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องกล่องกล่องขาวและกล่องดำมีหน้าที่เก็บคูปอง คูปองได้มาจากบัตร หนึ่งร้อย บาท เราจะให้คูปอง สิบ ชิ้น ชิ้นหนึ่งมีมูลค่า ห้า บาท สามารถหยอดให้กล่องที่คุณชอบ การตัดสินก็ยังเหมือนเดิม ทุกคนต้องให้เสียงคนที่คุณชอบ เสียงของคนไหนดังมากกว่า คนนั้นก็คือผู้ชนะ ผู้ชนะหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่จะมีสิทธิ์เลือกกล่องขาวหรือกล่องดำเป็นเงินรางวัลของตัวเองนะครับ โดยการสังเกตแต่ละรอบนะครับว่าคนดูเนี่ยหยอดกล่องไหนมากกว่ากัน เขาเลือกถูกเขาก็จะได้รับเงินรางวัลสูงที่สุดในรายการ
หัวปีเตอร์สโมกก้อยนะครับ
มึงควรรู้กูมาก่อน
เอาละครับโยนหัวก้อยแล้วนะ
คิดและไม่ต้องยึดว่าชีวิตที่มันจะมองใคร กูไม่สนใครจะว่าใครจะด่าปากหมาหลังอานไอ้สันดานช่างแม่งอะไรกูมาไม่ต้องบอกรู้
ก้อยครับผม เอาไงครับ
เดี๋ยวใครก่อน ใครก่อน
ใครก่อน อ่า
โอเค เปิดก่อนเล ย
ปีเตอร์ก่อนนะ
โอเค คู่แรกของรอบ Second Blood คนดูพร้อมไหมแรปเปอร์พร้อม ดีเจพร้อม ขอเสียงให้ PETERSMOKE
โยโย่ ขอเสียงสายเขียวหน่อยเร็ว โยโย่พูดตามนะครับพูดตามโอ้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 PETERSMOKE วันนี้มาส่งเฮียให้ลงรูPETERSMOKE วันนี้มาส่งเฮียให้ลงรูPETERSMOKE วันนี้มาส่ง ใครๆที่นี่ก็รู้ดีสโมกมอบเหนือกว่าดงงู ตั้งค่ายแม่งก็ขี้หีตั้งแต่ไอ้กดถึงมือกูให้หมดเจอกูวิ่งหนี ไทย rap มึงก็รู้กูต้องไปครองแชมป์ไม่ต่างอะไรกับรายการนี้จะไม่มีมึงไปต่อยหน่อมนั้นเอาเพลงมึงขอโทษนะครับที่มันไม่แฟร์เลยที่แพ้PETERSMOKEอีกนี้กูยังไม่แคร์เลยเพลงมึงมันยังไม่ค่อยจะเฟี้ยวแล้วไม่ต้องแปลกหรอกครับที่กูไม่กดแชร์ให้มึงเหนียว เพราะเพลงของมึงเนี่ยยังเอาแต่ดอหวังแต่เอาแต่เย็ดหีแบบมึงยังไม่เฟี้ยวพอคนอย่างมึงเนี่ยไม่ใช่ hiphop คนอย่างกู no one stop นี่กัน to the top แต่ปีนไม่ drop แต่กูจะ drop มึงมึงมึงเตรียมตัวหนึ่งเพราะ skill ของมึงกับกูกับกูคนละครึ่งหนึ่งถ้าเกิดรัวได้แค่นี้กูจะรัวตลบชีวิตมึง แล้วพานิยาเขาฝากบอกสันดานอีเหี้ยอย่างเงี้ยให้เลิกซะเมียน้อยมีกี่คนมึงรีบกลับไปเลิกนะ แล้วมึงกับกูยังไงก็เพื่อนกันไม่นานคำเมื่อกี้ขอโทษที่กดด้วยถ้าเล่นร่วมเกินไปละกัน
โอเค โอเค
สโมกม็อบเว้ยสโมกม็อบเว้ย
เดี๋ยวเจอของผมดีกว่าผมว่าไม่อยากพูดมากเลย
จัดมา
โอเค โอเค พร้อมนะครับ
โอเคแรปเปอร์พร้อมดีเจพร้อมขอเสียงให้ IRONBOY
ขอเสียงหน่อยดิ เสียงมึงก็หายเพราะโดนกูกบช่วงขอบคุณที่ส่งแรปเปอร์กระโปงกากากมาให้กูตบล่วง ก็จะมีวันนี้พวกคุณลำบากหนักมึงเข้ารอบได้ยังไงคลิปออดิชั่นมึงกากสัตว์ และคนแบบมึงอะหายากหรือพูดง่ายๆนะคือสันดานมึงอะหมามาก จะหาใครคงไล่เลี่ยยากหรือพูดง่ายๆอีกทีคือสันดานมึงแม่งเหี้ยมากอะ และลามที่จดมามึงคงกลัวจะหมดอยากเจอกับคนเก่งๆไม่อยากเจอกับตัวตลก อ้อกูแน่ให้ตั้งใจฟังใหม่ถ้าเมียมึงเงียนอีกเดี๋ยวเอาบุหรี่จี้รังไข่ อ้อแรปเปอร์อย่างมึงแม่งโหลเวทีกลับไปช่วยที่บ้านธุรกิจที่ซ่องโสเพณี มึงจะเป็นแรปเปอร์กูว่าไม่เข้าท่าอยากจะตะกายดาวแต่เสือกไม่ดูเบ้านะ โดนกูด่าหน้ามึงงันสัตว์กูเสียใจด้วยที่มึงเกิดมาดังหัก เออมึงชอบใครก็คงไม่มีใจเอาเงินไปตัดเปลี่ยนหัวที่ยันฮีไปนะไอ้เหี้ย
โอเค ไอ้มึงเอาไมค์คืนเอาไมค์นู้นไอ้นี่ใจนี้ใจนี้
รับรับอยู่นั่นแหละ
เรานี่เรานี่
เออ
เป็นไง
เป็นไงล่ะข้างเขาอ่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ
มาเถอะ โตได้เหมือนกันโว้ย
เออ
โอเคไม่ต่อช้าเราทูขอเสียงให้ปีเตอร์สโม
ปีเตอร์สโมก
ก
โยโย่ โอเคยินดีด้วยที่มึงรู้ความจริงมึงบ้านกูหนึ่งข้อเว้ย โยโย่ อ่ะ บ้านกูเปิดซ่องแต่ก็โดนกาดได้มากกว่าบ้านมึงไม่แปลกหรอกครับทำไมบ้านมึงถึงมีผู้ชายไปล้อมแม่มึงมึงอย่าเล่นอย่างนี้ไอ้นั้นมันฟังไม่ดีสิ่งที่มึงและมากูพูดเลยว่ายังไม่ใช่ hiphop you not the real G you not a homie for now แต่กูเตะมึงลงไปลงพื้นมึงต้องดมเก่าคนดูไม่เฮพวกกูไม่อยากจะด่าดงงูเป็น rap เฮียอะไรแต่ทำไมสไตล์มึงเหมือนกับดงหมอยงู rap ของมึงมันยังไม่เฟี้ยวเลยรัวได้แค่เนี้ยแหมเหี้ยเดี๋ยวเตะให้เลี้ยวเลย เขาเป็นมาฝรั่งกูไม่คงเคี้ยวเลยเจอหนังหน้าอย่างมึงอยากเข้าห้องน้ำเลยรีบไปเยี่ยวเลย ก็แค่อยู่แค่แค่ใต้ตีนคนดูเขาเฮมึงก็เพราะว่าหน้ามึงดีกว่าส้นตีน มันหล่อได้แค่นี้แหละระวัดกันเรื่อง skill ไอ้เหี้ยกูนี่แหละจับแม่งชำแหละ แล้วกูก็ฟาดแล้วฟันฉุบฉับแล้วก็ตับแล้วจับแล้วก็แทงเข้าตับแล้วก็จับเข้ามาแล้วก็เอาเข้ามาทำให้มึงต้องหลับแล้วมึงแค่แค่หมัดมึงพยายามจะเหน็บจะก รู้ได้แค่นี้นะครับด้วยแมนมึงดำได้แค่นี้นะมึงยังอ่อนสัตว์ ถึงแม้สโมกม็อบทำเพลงได้ตังค์ไม่เท่าดงงูพวกกูไม่เคยจะเสียใจเพราะกูรัก hiphop
เออ
คนอย่างพวกมึง
เออ เออเออ
อยู่ในวงการไม่ได้อีกนานหรอกเพราะพวกมึงแม่งไม่ใช่ hiphop
โอ้ เดี๋ยวกันนะ
เว้ย
ว่าไงนะเหมือนไมค์มันเบาๆป่าวะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไมค์ปรับตัวไหนนะ
ไม่ ไม่มันเบาหรือว่า beat มันดังขึ้น
ขอไมค์เพิ่มอีกหน่อยได้ไหม
ขอไมค์เพิ่มนิดนึงครับ
บนบนเวทีมันไม่ค่อยได้ยินเสียงไมค์เลยครับ
เช็คเช็คเช็ค
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เช็คโอเค
เยอะเยอะเยอะ
หวยฝั่งกูนี่ทั้ง beat เลยโฟไลสัตว์
เออก็ได้อยู่อะ
เก็บทั้ง beat เลย
ต่อไป ironboy ดีกว่าปิดเกมดีกว่าเราดีกว่ามา
อยากเห็น ironboy รัวป่ะ
ขอเสียงให้กับ
จัดมา
ironboy มึงแพ้กูจะขึ้นทั้งล่องแต่ตูดเมื่อผ่านควยมาเกือบทั้งครึ่งซอง อ้อมึงปิดบังแบบไม่มีบอกกูเพิ่งรู้ว่ามึงสับสนทั้งเพศอยู่ในอีดอก อ้ออย่าติดตลกไม่เอาแว้นกูท่องมาคำเดียวคืนนี้กูมาเอาแชมป์ อ้อ โย่โย่ พูดกันในสมัยก็ไม่ได้ร้องก็ไม่ได้ร้องแต่ว่าเราไม่ไม่ยอมแล้วไม่เบกับพวกมันฟังกันอย่ามาเจ๊จะมาเสอเดี๋ยวมันจะฟันเดี๋ยวมันจะฟันมันก็เพื่อนมันก็พิกซาแต่เอจะไอ้บันนอนนั่นก็เข้ามาแข่งกับบริทีสัญญาณไปกันกันไปกันหาจะเป็นจะมาว่าอะไรยังไงเนี่ยก็มาเป็นมันไม่จบกันทีก็เป็นก็เป็นสปีดสารพิษไม่จะคิดแล้วก็ไม่เก็บชิด โย่โย่ โย่อ้อ โย่แล้วไม่มีใครจะต่ำเท่าทำหน้าปูเรียปูเรียมึงคุยอะไรไอ้กะหล่ำเน่าอ้อมึงโดนนิโกยท่าคำเด้าโถกะหรี่เด็กบางยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำว่าวอ่ะอ้อโย่โย่ check it อ้อแล้วสาวคนไหนอ่ะอยากไปต่อเดี๋ยวไปกันจบงานเนี้ยคนลืมมึงเพราะไม่มีใครจำอ้อใครอยากดูดปุ้นเด็ดจอบไฟแช็กมึงลงเวทีไปคนเขาอยากดูกูแข่งรอบต่อไปแล้ว เฮีย
เดี๋ยวกันนะ กูว่าเราลืมอะไรบางอย่างตอนแรกไป
What the fuck
หัวก้อยเลือกกล่องหรือว่าเลือกแรปก่อนแรปหลัง
เออ ไอเชี่ยลืมอ่ะงั้นมึงเลือกกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าฝั่งมึงอ่ะคือขาวฝั่งกูคือดำ
เลือกกันตอน อ่ะโอเค ขออภัยฮะ
แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงครับ
ขออภัยขอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคนะครับ PETERSMOKE กล่องขาวนะครับ ironboy กล่องดำนะครับ
โอเค
โอเคนะครับกล่องดำครับกล่องดำครับกล่องขาวครับอยู่นี้เลยครับ
เรามาเข้าต่อกับขั้นตอนการโหวตเข้ารอบต่อไป
โอเคนะครับ กล่องดำนะครับ ironboy
กองขาวปีเตอร์สโมกจ้า
กล่องขาวนะครับ PETERSMOKE นะครับขอเสียงให้กับ ironboy หน่อยเร็ว
ขอเสียงให้PETERSMOKE
ชัดเจนนะครับชัดเจนนะชัดมึงชัดไหม กูว่ากูชัดนะ มึงชัดปะ
ไม่แน่ใจวะเมา
ไม่แน่ใจเอากูให้อีกทีนึงอะ
ขอแบบ
วู้ไม่เอาดีกว่า โอ้ยขอโอ้ย <laughs> โอ้ย
อ่าแค่นั้น
ชอบใครร้องโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเดียวโอ้ยเดียว โอ้ยเดียวนะเสียงเดียวให้คนเดียว
โอ้ยอย่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ขอเสียงให้ ironboy หน่อยเร็ว
โอเคปีเตอร์ motherfucking Smoke โอเค
โอเคก็ชัดอยู่อะ
เนาะ เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยนะเราเข้าใจนะ ผู้ชนะได้แก่ ไอรอนบอ
ไอรอนบอ
ย
ย ขอบคุณPETERSMOKE มากเนาะ
ครับผมครับ
เอ
เฮ้ยปีเตอร์
ปีเตอร์มาเอาเสื้อก่อน
ระวังตัวมึงแล้วมึงควรจะคิด
รีบลงเลย โอเคนะครับ
โอเค
ดีๆโอกาสจะรอดชีวิตเลยแม้สักนิดไม่มี
เดือน
ไอ้พวกที่มาทีหลังพวกมึงก็ฟังให้ดี กูเบื่อจะพูดจะจาและเสียเวลาให้ฟรีกูมาก่อนอยู่แล้วปะล่ะไม่ต้องคิดมองย้อนอีกแล้วปะวะเบื่อจะบอกกับไอ้พวกที่กระจอกสมองแม่งคิดไม่ออกอีกแล้วนะมึงมันแค่ของไร้ค่าอย่ามาเทียบกับกูเพราะกูมีกัญชาตอนที่กูพูดมึงต้องจ้องมองตาอย่าทำมาเสแสร้งตลกตะแลงกูมายา